A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPANNAWAT Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่าซูก้านะครับวันนี้มาเล่นเป็นตำแหน่งของ offlane นะครับก็ สำหรับแพนด้านะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะก็ถือโอกาสสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เกมนี้เจอฉีว่ะตัวเราค่อนข้างที่จะ สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าฉีเนี่ยเขา มีดูดเลือดนะครับถึงแม้ว่าเราจะตอดเขาเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงกลางว่าไงเดินมาทางนี้ผิดทางหรือเปล่าเพื่อน ร่วง มาช็อตเก็บตกครับผม เก็บได้ไป1 kill ฮะตรงนี้ ด้านของวีล่านะฮะแหลมมาเดินออกซ้ายนะก็เป็นหน้าที่ของผมนะที่จะ ไปขวานะเก็บ โอกาสนั้นไป <coughs> ผมจะออกตัดเลือดเป็นชิ้นแรกนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะได้ตัดเลือดฉี่นะ อย่าให้เขาได้ดูดเลือดแรงจนเกินไปมาดิขอตอดไป2ทีฮะแล้วก็กิ้งออกมานะครับ <laughs> แพนด้าตัวนี้มันช่างเอาเหลือเกินนะฮะ เดินหาแก๊งเรื่อยๆครับเดี๋ยว ป่ามาเคลียร์กับเราแล้วก็เรารอ เล่นกับป่าครับเดินไปด้วยกันนะ ตอนนี้เราลงไปปิดล่างได้นะครับเพราะว่าเราเคลียร์ก่อนนะแล้วก็ เก็บมังกรเล็กได้เร็วมากนะข้างล่างว่าไงนะ 4-2 นะตอนนี้ยังรุมสกรรมกันอยู่นะฮะเรามาปิดหลังแล้ว ฟิกไปยกโอ้โหยกหมดเลย ว้าว ช็อตนี้เดอะเบสไป <laughs> ผมกิ้ง2ฟิกแล้วก็ยกหมดเลยเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยผลักไปแล้วเพื่อน ได้มีฟิกออกครับ หรือว่าช็อตเมื่อกี้นะครับกิ้งได้สวยมากนะ <laughs> ได้มา kill หนึ่งนะฮะแต่ว่าเราได้ assist ไป2นะครับ ได้อยู่นะได้อยู่เจ้าหมีตัวนี้นะถึงแม้ว่า ครับมันจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเล่นดีๆเนี่ย ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ล้วง carry ได้โหดมากนะครับด้วย skill การ ที่มันเยอะนะครับ ทำให้มันสามารถที่เข้าไปล้วงได้ออกได้ครับ เนี่ยป่าปูบนแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เจอฉี่นะเอ้ย โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนนะอย่าเพิ่งดุเกิน เอาฉี่ไปโผล่ด้านล่าง <laughs> ฉี่ให้ป่ามารับ เลนแล้วก็ปล่อยให้ทางด้านของ ฉี่นะครับได้เดินเกมด้านล่างเนี่ยว่า เดินเกมไม่เป็นผลสำเร็จนะเอ้ยตรงกลางอันติไปแล้ว อันติโอ้โห ติดคีปะน่ะ ทีเดียวสวยเพื่อน วีล่าโดนผมไปดอกหนึ่งเมื่อกี้แบบว่า โคตรแรงนะ แรงอะไรจริงนะครับแรงจัดแรงจริง ตอนนี้ผมห่างกับทาดาชิเกือบเลเวลหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็หลอดใกล้เต็มเลเวล6แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าแบบทิ้งเลนแบบนี้ให้ป่ามารับเนี่ยถ้าไปเดินเกมหรือทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็จะเสียเปรียบนะ วิล่าโดน combo เดียวอีกแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ผมรวยแล้วนะครับโอ้โห4 นาทีที่แบบว่าคิวไป4ตัวเลยนะ เรียกได้ว่าเฉลี่ยเนี่ยนาทีละตัวเลยก็ว่าได้นะ ป่าฮะตอนนี้แบบ 3-2 ชนะชัวร์ๆนะมีตัดเลือดด้วย <laughs> เดี๋ยวผมรอซ้อนดิโป้ตรงนี้นะฮะรู้สึกว่าเขาจะ ได้นะได้นะ ได้ครับเอ้ยมีคนห้าวมีคนห้าว มีคนห้าวร่วงหนึ่ง ไง ตายอยู่ฮะ เฮ้ยต่อเฮ้ยได้อยู่นะสวย แครี่มาแต่เลนล่างเลยเหรอ ได้นะเพื่อนสวยฮะโอ้โห หมีเพดานตัวนี้มันข้างเหลือเกินนะท่านผู้ชม ผมคิวไป6ตัวแล้ววะ อะไรกันวะเนี่ยนะฮะแอสซิสต์5ตัวนะ โอ้ ผมรวยแล้วตอนนี้คือแบบเกิดจัดนะก็ว่าได้นะครับ วิ่งหาแบบทับ คอมโบเดียวนี่แบบละลายแน่นอนนะตอนนี้ แน่ จะรู้ตัวแล้วนะฮะ อยู่ในจังหวะที่เหมาะนะครับเราจะ เก่งเองโดยไม่ต้องทำอะไร <laughs> 6 คิวไปแล้วนะครับผมตอนนี้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเขาจะเอาผมนะเมื่อกี้ถ้าดึงโดนนะ หวาดจะร่วงนะ หมายถึงเขาหรือเปล่านะ ว่าผมมี กดแช่ไง <laughs> ที่ผมเริ่มแรงผมใส่เลทมานะผมไม่ได้ใส่เจาะร้อยนะ ไหน หรือเปล่าไปไหน ไอตัวดีโอ้ ผมตามไม่ทันว่ะตัวเนี้ย มาดิลองเบิร์ดโหแรงอยู่นะเลยแรงอยู่นะ พลังแห่งของนำครับผม ผมนึกว่าจะแบบสะกิดไม่เข้าไงเมื่อกี้ โดดทีนี่แบบว่าล่วง ประกันป้อมแตกนะ เฮ้ย โอ้โหที่มันแบบทีมนักไฟนักบวกกันปะวะ นี่แบบว่า6 นาทีนะครับปาไป20 คิวแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวแบบว่านักบวกใส่กันแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย มองจอไปตรงไหนนี่คือบวกกันตลอดนะครับ โอ้มีใครมาหรือเปล่าเฮ้ย โอ้เยอะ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 เพื่อน เยอะนะ โดดสองอุ้ยโหฉี่ดีนะฉี่รู้ตัวทัน ไหนอะ ถ้าผมเข้าก่อนเมื่อกี้คือแบบ อาจจะโดนฉี่จังหวะสองไงผมเลยแบบ รอจังหวะทีเผลอดีกว่านะ ประมาณนั้น เฮ้ย โอ้โห โอ้ยผมมองอันนี้อยู่อะ มีคนหนีมาตรงนี้ มีคนหนีมาเอ้ยโห มาดิ ทันอยู่นะปล่อยผมเลยเพื่อน ตามทันไว้ โอเคนะครับผมสัมผัสคนสุดท้ายเรียบร้อย ร่วง เมื่อไหร่นะ เราไม่เอาคองหรอว่าเพื่อน <laughs> ทีมผมโคตรบ้าบวกกันเนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> เจอหน้าคือแบบว่าใส่อย่างเดียวตอนนี้คือใส่อย่างเดียว นะ ไม่มีคำว่าถอยไม่มีคำว่ายอม นี่ไง ใส่มาใส่มาใส่กลับมา เล่นด้วยหน่อยนะแต่ว่าไม่ดีแล้วนะเพื่อนไม่ดีแล้วนะ ใส่มาเร็ว เจอหน้าคือแบบ บวกใส่กันตลอดนะนี่แต่เจอหน้าก็โดดใส่ผมอีกแล้ว โอ้โห ใจเย็นเพื่อน เอ้ยเอ้ยโหโห เย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น มาดิเอ้ยถ้าดึงโดนนะเมื่อกี้แบบผมรอแน่ รอแข็งแบบว่ายังไม่ได้กดแข็งเลยนะเกมนี้ แต่ว่าอยากจะใช้สักนิดหน่อยนะฮะ เฮ้ย flicker แล้ววะ เดี๋ยวนะครับถือว่าเป็นการ save ที่ดีนะ แต่ว่าจังหวะนี้เราน่าจะได้ของแล้วนะทุกคน รีบเบอร์เลยเพื่อนรีบเบอร์เลยก่อนที่เขาจะมา ไปเขียนมาแล้ว คลิปนี้ใครที่ไม่ต้องการเอาควอดเขียนก็เปลี่ยนเป็นทางด้านของโอมิอาร์ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ rune นะใครที่ไม่ชอบใส่คีใส่คีเหมือนผมอ่ะใส่เป็นจ่อร้อยห้อยคีก็ได้นะครับ นี้มันแบบว่าใส่ได้หลายประเภทนะเอ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยแค้นผมหรือเปล่าวะเอ้ย ถึงนะ ว่าไม่ทันวะข้างหลังโดนเพื่อน ร่วงไปแล้วหนึ่ง อ้าวมาแล้วโยนกันแล้ว โยนกันแล้วนะฮะตอนนี้ <coughs> เย็นเพื่อนใจเย็น เจอหน้ากันนี่ใส่กันตลอดเอ้ยพาเนี่ยอันติแล้ว โหโดนหัวใจวะ เป็นคนที่ถูกเลือก ที่เธอส่งหัวใจมาให้เราเอ้ยเอ้ยมีคนดักตรงนี้เหรอ ด้วง มาดิ น่าจะจบได้นะรอ dark ข้างล่างนะครับตอนนี้ เก็บบูก่อน จะได้ใช้ skill รัวๆหน่อยนะฮะ จะเป็นต้องให้แบบว่าพวก mage ก็ได้นะให้เฉพาะแต่ว่าที่แบบ mana เขาหมดอย่างเงี้ยจริงๆเอาก็ได้นะ <laughs> เอ้ยโดนส่งหัวใจไม่เออมีแช่อยู่โดนล่อยังไงไม่มีช็อคหรอไม่มีช็อคหรอล่วงดิ <laughs> ไปกดสักทีฮะหลังจากที่ไม่ได้กดตั้งนานไม่ได้กดตั้งนาน ล่วงครับช็อตนี้ทอนไม่ได้ยิง โดนฟิกเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นใจเย็น เอ้ยเอ้ยเข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้ร่วงนะร่วงนะโหไม่ถึงว่ะทุกคน จบได้ปะเนี่ย เขาเหลือสองคนนะตอนนี้น่าจะได้นะ เอ้ยเอ้ยโห เอ้ย โหผมแตกว่ะใจเย็น ใจเย็น เอามาดิสวนนะสวนนะโอ้โหไม่น่าสวนเลยว่ะไม่เป็นไรได้อยู่ จริงถ้าผมวิ่งถอยไปเมื่อกี้ก็อาจจะรอดแล้วนะทุกคนแต่ว่านะครับกลับไป สวนเขาเฉยนะ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย เราจะฝืนจบวะจะได้หรือเปล่า ได้นะ ยังไงอะช็อกมาเคลียร์คลิปหมด อ้าว carry ร่วงฮะสวยครับช็อตนี้ ยังไงอะ จบได้ปะ จบได้ไหมจบได้ไหม ไม่ได้ครับ ยังยื้ออยู่ <laughs> ถือว่ายังยื้อได้อยู่นะครับช็อตนี้10 นาทีของเกิดนะ เดี๋ยวเรามาคุมโซนไว้ได้ ลองเบิร์ดดูดิ อุ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ เขาเข้าส่วนผมด้วย มาดิ <laughs> ผมมีตัดเลือดนะครับถึงแบบว่ากล้าบวกนะเอ้ยเอ้ย ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งส่งหัวใจมาให้เราเลย เรายังไม่ต้องการใครนะตอนนี้ เราเล่นเป็นมุกนะ เอ้ยจบได้เนี่ย เราเหลือ2คนนะครับไม่ต้องคลองเลยเพื่อนมาเอ้ยเดินมาทางนี้ก็ล่วงดีฮะ <laughs> flicker พอดีครับผม มาไงวะ <laughs> ผมมี flicker ไงเพื่อน flicker แบบว่าเพิ่มระยะเคยเห็นเปล่า น่าจะจบได้แล้วโอเคนะครับผม <laughs> สำหรับแพนด้าถือว่าเกมนี้แบบว่าโหดมาก ไม่ได้ชมตัวเองหรอก <laughs> ก็ชมตัวเองนั่นแหละนะครับแต่ ผมเกิดด้วยแหละนะครับประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจผมด้วยนะ น่าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโห MVP ด้วยวะ 13 3.9 นะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย